ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตี 5นิดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ลำลูกกาคลอง 13 นะครับ ไปสวนกล้วยหอม ครับ
มีทำขายถุงเท่าไหร่
ถุงละ50ครับ ใครไม่มีลำมานะครับ ขายหน้างานถุงละ50นะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปตกปลาสลิดนะครับ ก็ครั้งที่แล้วเราไปก็ได้มาพอสมควรครับ ไซส์งามๆสวยๆครับ ตอนนั้นไปกัน6คนครับ วันนี้มีสมาชิกมาเพิ่มนะครับ ก็คือ มีน้าโต น้าป๋องนะครับ แล้วก็น้าโกแลนน้าเน็ต วันนี้ไม่ได้ไปด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ หมายที่เราจะมาตกปลานะครับ รู้สึกเช้านี้ฝนโซนนี้ฝนจะตกหนักนะครับ ตอนขับรถมานี้ข้างทางชื้นแฉะมากครับ นี่คือสภาพหมายนะครับ เป็นร่องสวนกล้วยที่จะมาตีปลาช่อนกัน แล้วก็ตรงนี้จะเป็น หมายบ่อสลิดนะครับ ที่คลิปก่อนหน้านี้ที่เราเคยมาตกนะครับ โน่นครับจุดที่เคยนั่งอยู่ตรงโน้นนะครับ ก็จะมีต้นจำปาดะครับ นี่ครับสภาพหมาย ก็จะมีปลาหมอบ้างนะครับ แล้วก็สลิดแต่ว่าปลาหมอนี่ยังไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่บ่อนี้สลิดเยอะมากครับ นี่คือร่องหลักฐานที่เคยทำปล่องไว้ครับ แต่ว่าปลายังไม่เข้าครับ
ไปเคลียร์ลุงไป
ทำอะไรเนี่ยลงรถยังไม่จอดนี่เตรียมร่มปักแล้วนะเนี่ย
ครับ ไปสำรวจหมายก่อนครับว่ามันขึ้นฝูงตรงไหนมั่ง
ฮะ โอเคโอเค
มีตรงนู้นมีขึ้นไหม
มันขึ้นอยู่ตรงนี้นี่เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ย ผมถึงบอกว่าตรงนี้มันมีแต่ยังไม่มีเรายังไม่ได้มาทำนี่เฉย โอ้โหเตรียมการใหญ่เลยนะ <laughs> รู้สึกแต่ละคนมาจะไม่มีใครสนใจตีปลาช่อนนะครับ เป้าหมายเราคือจะมาหาที่ตกสลิดอย่างเดียว สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ท่านนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็กลับมาที่หมายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นหมายสลิดในสวนกล้วยหอมนะครับ วันนี้เรากลับเข้ามาสวนลุงอีกครั้งหนึ่ง เพื่อมาตกปลาช่อนแล้วก็ตกปลาสลิดนะครับ ตอนนี้จากที่เห็นครับก็จะมีร่มปักเป็นแถวยาวนะครับ จริงๆ ปักร่มนี้มันอาจทำให้สลิดระแวงนะครับ แต่ว่าด้วยอากาศที่ร้อนครับ มันไม่ไหวครับ มันต้องกางร่มครับ ก็จะเห็นร่มปักเป็นแถวยาวครับ3 4แล้วก็ของผมมัน5แล้วก็ ตรงโน้นอีก3-4คนนะครับ วันนี้มากัน8คนนะครับ ก็ เพิ่งจะทำปล่องเสร็จครับวันนี้ เหนื่อยมากครับมาแต่เช้า แต่ว่ามาถึงก็เกือบสายๆแล้วครับ มาถึงเกือบประมาณสัก7 โมงกว่าครับ เกือบ8 โมง ตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงแล้วครับ นี่ครับ ก็จะทำปล่องเป็นปล่องเป็นปล่องของไข่ของมันนะครับ แล้วก็อ่อยด้วยลำทิ้งไว้ ที่เหลือก็ไปตีปลาช่อนกันอยู่นะครับ ของผมก็เพิ่งจะทำเสร็จนะครับทำไว้2-3 ปล่อง จุดเดิมแล้วก็จุดข้างๆกัน ตอนนี้ก็ยังเงียบครับสลิดไม่เห็นขึ้นลอยจิบป่าครับ ก็เดี๋ยว จะไปดูฝั่งของทางน้ำมัดนะโกแลนแล้วก็น้าอาร์ตนะครับ แล้วก็ป๋านะครับ แต่ทางโน้นได้ข่าวว่าได้กันเกือบ9 ตัว 10 ตัวแล้วนะครับ ปกติมันขึ้นตรงนี้เยอะ แต่ว่าวันนี้ไม่เห็นขึ้นจิบแหนครับ ผมคาดว่าฝนตกเมื่อคืนมันจะมารวมกันตรงนี้นะครับ มารวมกันฝั่งโซนที่น้ำมัดอยู่ครับร่มไม้เย็นสบายไม่ต้องตากแดดครับ ไม่แน่ว่าจะย้ายกลับมาทางนี้ครับ เป็นไงบ้างปะ เราจะไปนั่งใกล้มันออกมาก่อน <laughs> ให้มันขึ้นก่อนก็ไปตกใกล้ๆ แต่ทางนี้นี่เข้าแล้วครับ แล้วก็รู้สึก มากันแล้วหลุมเดียว3 คนอีกแล้วครับ จานอาร์นี่สายจอบสายเสียบครับ มานั่งดูกันครับ ฝั่งผมไม่เข้าเลย
หายไปแล้ว
นะ
หาย
มันเนี่ย วันนั้นมามันขึ้นแถวนี้เพียบเลย ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่เวิร์กนี้แหละสลิดจะกลับมาอยู่นี่หมดละ
นู่นแหละที่เที่ยงนู่นแหละ ตรงนี้เข้า
ผมแปลกมากทำไมไม่ขึ้น เนี่ยมันมาขึ้นตรงข้างปล่องของน้ำมัดนะครับ แสดงว่าฝูงมันอยู่นี่นะครับ นับอะไรทะลุเนี่ยเหรอ
ทะลุแหน แต่มันไม่ทะลุ แหนมันหนาจัด
ตอนนี้ฝูงก็อยู่ตรงนี้นะครับ มันขึ้นฝูงข้างปล่องครับแหนมันหนาครับ แต่แปลกมากครับ ปกติมันจะขึ้นดันแหนครับ ที่มาตอนเช้า แต่รอบนี้รู้สึก ไม่เห็นขึ้นเลยครับ ไม่รู้ว่าแหนมันหนาขึ้นหรือมัน ปรับสภาพอากาศไม่รู้ครับ ตอนนี้ทางเซียนสลิดนักโกแลน <laughs> เล่นน้ำมัดครับ
อย่าไปเรียกเซียนเลยนั่นน่ะ
เพราะว่าอะไร
ของปลอม
อาจารย์นัทบอกว่าของปลอมครับแอดมินอาร์ต ปลอมได้ไง อาจารย์นัทเป็นถึงแอดมินได้ตัวเดียวดูเขาดิ เนี่ยดู ครับดูไซส์ปลาครับ10 ตัวแล้วครับ เกือบ10 ตัว ดูไซส์อู้จะปล่อยปลาเขาแล้ว ดูครับ ดูไซส์ปลา นี่ครับ ไซส์ขนาด 4 นิ้วครับ เต็มฝ่ามือครับ ไม้นี้คือจะไม่มีสลิดเล็กนะครับ ถ้ากินนี่คือสลิด ไซส์นี้ทั้งนั้นครับ มีแต่สลิดไซส์ใหญ่เลยครับ ได้กันเกือบ โอ้เยอะครับ น่าจะ9 ตัว 10 ตัวแล้ว มาซุ่มเงียบกันอยู่หลังร่มไม้ไม่ต้องไปนั่งตากแดดปากร่มครับ มี ร่มไม้ให้นั่งสบาย
สบายใจเฉิบ
สบายใจฝูงสลิดก็อยู่ตรงนี้ร่มไม้ก็มี
เหยื่อที่อ่อยนี่
นะโกแลนใช้เหยื่ออะไรวันนี้จะมีสูตรการอ่อยแต่ละท่านไม่เหมือนกันครับ
เหยื่อ จินดามณี
จินดามณี
นี่ครับเหยื่อ
ครับเหยื่อไล่ปลา
เหยื่อไล่ปลา
ไฮเกรดใช่ไหมไฮเกรดไหม
เห ยื่อไล่ปลา
ขโมยของลูกมา
<laughs> จินดามณีครับโฆษณาให้เลยครับ เดี๋ยวจะไปเก็บค่าโฆษณาย้อนหลังครับ <laughs> ตอนนี้ฝูงยังไม่ขึ้นมาครับ มันขึ้นอยู่ข้างปล่อง แต่วันที่เรามาเนี่ยมัน ตอนเช้ามันขึ้นอยู่นะน้ำมันเนาะแต่ว่ามันไม่เข้าปล่องไม่เข้าอ่อย
ใช่
แล้วเราไปตีปลาช่อนกลับมา
มาเข้าตอนสาย
เข้าตอนเกือบเที่ยงครับ ก็คงต้องลุ้นกันแล้วครับ
นี่ก็หาย
ฝั่งผมลงทุนไปเยอะเลยนะ
อะไรอ่ะ
ฝั่งผมอะลงทุนเยอะมาก ลงทุนอ่อยไปแล้วลำ2 ถุงครับ ลำถุงหนึ่งลงพื้นครับ6 จุด แล้วก็ผิวน้ำอีก6 จุด
อิ่มครับกินแล้วก็ไป
อิ่ม
อิ่มครับ
ไม่แน่ครับ เดี๋ยวอาจจะย้ายมาฝั่งนี้แหละ เรามาดูสถานการณ์ก่อน แต่เราจะไปอยู่ข้างในร่มไม้นู่น เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่ง
ในนู้นนะไม่แน่นะ
นะ
ใต้นู้น
นั่นแหละผมจะไปเดินดูก่อนว่ามันขึ้นไหมถ้ามันขึ้นผมจะไปอ่อยทิ้งไว้อาจจะย้ายจุดแล้วล่ะ
ให้แล้ว
วันนี้เราก็กลับเข้าสู่ หมายสลิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มากับสมาชิกทั้งหมด8ท่านนะครับทางด้านหน้าและด้านหลังผมฝั่งนี้ก็จะเป็นน้าโกแลนนะครับ น้าโกแลนได้กี่ตัวแล้ว 10 <laughs> ได้6ตัวครับน้ำมัดได้ประมาณ10กว่าตัวแล้วส่วนผมเพิ่งได้2ตัวเองครับ ทุลักทุเลวันนี้ขากล้องที่เสียบกล้องก็มีปัญหาครับดินมันแข็งครับปักขากล้องไม่ค่อยอยู่ครับ นี่ก็มาลุ้นกันครับตรงนี้จุดนี้สลิดมีแต่สลิดเล็กนะครับตัวไม่ใหญ่เท่าครั้งที่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็คงต้องมาขุดกันครับ ก็ มาลุ้นกันว่าจะเจอตัวใหญ่บ้างไหมครับ โอเคครับไปลุ้นกันเลยครับผม
หารอบหน้าเอาแหมาด้วยเดี๋ยวเอามาเผื่อ
<laughs> ที่เห็นขึ้นป่าก็มีแต่ตัวเล็กๆนะครับเราต้องอาศัย โชคนิดหน่อยหนึ่งเผื่อตัวใหญ่มันเข้ามาเจอ มันมีตัวใหญ่ๆนิดนึง ที่แซมอยู่ในกลุ่มสลิดเล็กครับ สลิดมันเคลื่อนนี่นะโกแลน มันเคลื่อนไปเรื่อยเคลื่อนไปเคลื่อนมาอยู่ แผนกล้องตามไม่ทันแล้ว นะ มันมามุมนี้ก็หย่อนตามครับ เนื่องจากเนี้ยมันโล่งครับมันก็ไหลไปเรื่อยครับ มันเป็นคลองยาวๆครับมันไม่อยู่กับที่ครับ
ทองหน้าดักตะไคร่นะครับนานา ไม้กระทุ้งนี่เข้าหมด
เออไล่เลยไล่ให้มันเข้าเลย
เหมือนว่าไอ้โง่มาดักได้นะครับนะ
<laughs> เป็นแนวทางที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างครับ <laughs> อย่าไปเชื่อนักโกแลนเนี่ย
แถวบ้านผมนี่ผมไม่มันออกอย่างนี้หรอกครับ
<laughs>
ไอ้โง่เลยนอนดู
<laughs> หมดคลอง
ลากสายได้ครับ
<laughs>
แม่น่ากระทืบซ้ำเนาะ
โอ้ยต้องแพนกล้องตามฝูงสลิดอีก มันไปเรื่อยอ่ะ
น่าเดินไปดูนู้นหรอที่สิงห์นี่บอก
หัวบ่อนั่นแหละ
นะมันอาจจะจับฝูง
มันจะมี ใช่มันอาจจะ ฝนตกมันอาจจะไปทางนู้นแหละ เนี่ยตัวเท่านี้
ถ้าติ่งรีบบอกแล้วก็ หรือไม่แน่ก็เห็นปลาสลิดเป็นลูกคอก
<laughs> มาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับไซส์ยังไม่โตเลยครับมีแต่ลูกสลิดเท่านี้ครับ มาแล้วครับ แต่ตัวมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นี่ครับไซส์ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ พอได้อยู่แต่มันตัวเล็กครับ ตัวใหญ่ยังไม่เข้าหลุมที่อ่อยไว้ครับ นะครับ ครับ ไซส์ก็พอได้ครับพอแก้เซ็ง ทำไมบอกว่าพอแก้เซ็งครับเพราะว่าปกติมาก่อนหน้านี้ไซส์ใหญ่กว่านี้ครับอันนี้ประมาณ3 นิ้ว ก็แก้ขัดไปก่อนครับรอตัวใหญ่เข้าอีกหลุมหนึ่งครับ นะครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับ ไซส์ก็พอได้อยู่ครับ ตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับ สภาพแต่ละคนก็ หงอยเงาครับปลาไม่เข้าเลยครับ น้าป้องตัวแรกมาหรือยัง
ยัง
<laughs> น้าป้องวันนี้ตัวแรกยังไม่มาหันมาดูฝั่งนี้ครับเมื่อกี้อาจารย์ติงลี่จัดขึ้นมาแล้วหนึ่งตัวครับ น้ำมัดนี่น่าจะนำโด่งครับ10 กว่าแต้มนะครับ ส่วนนักโกแลนก็น่าจะ20แล้วมั้ง <laughs>
วัดนะ
วัด20ครับปลาไม่รู้ครับปลาต้องดูอีกทีนึงครับว่าจะได้หรือไม่ได้ ตัวนี้ก็เป็นหลุมที่สลิดเข้าอยู่ครับแต่ว่ามันเป็นลูกสลิดครับตัวไม่ค่อยใหญ่ ไม่มีทางเลือกครับเพราะว่าตรงเนี้ย มันขึ้นตัวใหญ่ก็มีบ้างมันอยู่ข้างล่างมันแซมกับลูกสลิดครับเราก็ต้องลุ้นเอาครับไม่ติด เหยื่อหมดอีกโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ ก็มาลุ้นกันไปครับว่า จุดนี้เราจะขุดกันขึ้นมาได้กี่แต้มนะครับ ก็ต้องลุ้นอีกทีหนึ่งช่วงบ่ายๆครับเพราะว่าที่อ่อยไว้นี่ยังไม่เข้าเลยครับมาครั้งที่แล้วก็ มันเข้าช่วงหลังบ่ายไปนะครับก็ต้องภาวนาให้มันเป็นอย่างวันนั้นครับ ช่วงนี้ก็ นั่งขุดกันไปครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่ออีกช่วงบ่ายนะครับ
ทำไมพ่วงไฟอยู่ที่เสาอ่ะ
อย่างเงี้ยนะ ไม่มันโล่งอยู่กัดของผมทีนึง มัดขาด ในบ่อ
ในเนี้ยนะ
ในบ่อนี่แหละ ได้เรื่องไหมเมื่อกี้
ตัวใหญ่กี่ตัว
ตัว
เดี๋ยวหลังผมหยุด
ไอ้โตมาข้างกัน ถือกระเป๋าเดินผ่านผม จริงๆ ตัวเนี้ย ผมไม่ให้เอาแล้วนะสลิด
เรียบร้อยครับ สภาพแต่ละจุด หลังจากฝนลงมาครับกำลังนั่งตกสลิดเพลินๆ โอ้โห ดูครับ <laughs> พายุเพิ่งผ่านไปนี่ยังไม่สงบเท่าไหร่นะครับ กลับมาเช็คของครับโน่นทางโน้นมืดครึ้มเลยครับ ลมปลิว กระจายเลยครับโน่นเข้าป่ากล้วยไปแล้ว ลมผม ก็คงต้องมาจัดใหม่ครับแล้วก็ปล่องก็หายหมดแล้วครับ เดี๋ยวคงต้องไปทำปล่องใหม่ครับ อยู่ในช่วงบูรณาการใหม่ครับ